ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ชื่ออะไรนี่ ชื่ออะไร อุ้ย <laughs> น่ารักจังเลย <laughs> อะไรนะคะ เนี่ยเราก็ ร้องไปเราก็ เผลอว่าจะไปบีบมัน บีบแล้วมันจะเป็นยังไง ฮะ ไม่ให้บีบเหรอ มันจะแตกเหรอ ไม่ได้เหรอคะ <laughs> ทำไมเราให้มาทำไม มันจะเป็นเสียง <laughs> แต่กินไม่ได้ใช่ไหม อ๋อไม่ได้เหรอ เออเราก็หวาดเสียวมากเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะเอออ่ะอย่าเผลอแล้วกันมันต้องเอาออกเนี่ยเวลาร้องเพลงแล้วเราก็แอบกำมือตัวเองอ่ะ แล้วก็เผลอมากำตรงนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเงินรางวัลที่มาเรื่อยๆนะคะกำลังใจโอ้อันนี้คือซาบซึ้งมาตลอดเลยนะคะสำหรับทุกแรงใจที่ทุกท่านมีให้นะคะ จนถึงพศนี้นะคะ